เราพูดถึงเรื่องผีหาอโยธยากันแล้วนะครับ ผมอยากจะบอกว่าวันนี้ที่เรานั่งคุยกันอยู่กับคุณชายอดัมเนี่ยนะฮะขอบอกเลยว่าต้องต้องกราบขอบพระคุณคุณชายอดัมมากๆที่ให้เวลากับเรา เพราะว่าในอีกไม่กี่ชั่วโมงจากนี้น้อยมากๆจริงๆนะฮะต้องบอกว่าเป็นรอบปฐมทัศน์รอบ premiere รอบ press รอบสื่อมวลชน ซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่มากของหนังตัวเอง แต่ยังให้เวลากับเรามานั่งคุยอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเช่นกัน ผมถือโอกาสนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของรอบปฐมทัศน์รอบนี้ของผีหาอโยธยาเชิญไปดูกันครับ
ตัวหนังก็มีครบรสฮะรักเศร้าโศกมีบู๊มีมีสยองขวัญและอื่นๆฮะอยากให้เห็นความตั้งใจฮะอย่างแรกในภาพยนตร์เราก็ทำเต็มที่ทุกทุกครั้งฮะที่เราทำงานขอบคุณครับ
ครับ อืม ครับ
โอ้คึกคักกันมากนะฮะก็เห็นแล้วก็ชื่นใจแทนนะครับถามคุณชายสักนิดหนึ่งนะครับถ้าคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ย เขารู้สึกว่าหนังผีเรื่องนี้ ผีหาอโยธยาเนี่ยเขาจะเขาจะได้อะไรบ้างถ้าเป็นบ้านผีปอบเนี่ยโอ้โหเข้าไปวิ่งกันเป็นบ้านไปหลังเลยอันนี้คือเขาจะได้มุมไหนจากหนังเรื่องนี้
เอ่อ ผมคิดว่าหนึ่งได้ความมันละได้ความบันเทิงในความมันนะความมันความสะใจนะฮะแล้วก็ถ้าใครที่ดูลึกซึ้งกว่านั้นก็จะเริ่มได้ที่ได้เนื้อหาเพราะว่าหนังเรื่องนี้ก็ยังขับเคลื่อนด้วยดราม่ายังเป็นเรื่องราวของคนที่ที่ถูกล้อมแล้วเวลาคนที่ถูกล้อมกรอบอยู่ในความกดดันสุดขีดเขาแสดงธาตุแท้ตัวเองออกมาเหมือนคนในสังคมไทยอะฮะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เวลาเราถูกกดดันมากๆเวลาเรารู้สึกว่าเราเราเราถูกกดขี่ข่มเหงมากๆเราเริ่มแสดงธาตุแท้บางคนดีบางคนไม่ดีบางคนจะดูแลคนอื่นบางคนเอาตัวรอดเพื่อตัวเองไหมของแบบนี้มันก็มันก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นในสังคมจริงๆ
อือฮึ
ถ้าจะตีความแต่ถ้าไม่ตีความดูเอามันได้เลยฮะผมคิด
ก็มันแน่นอน
ครับส่วนใครบางคนอาจจะสะดุ้งบ้างไม่มากก็น้อยนะครับอันนี้ก็อยู่ขึ้นอยู่กับว่า
อืม
feeling กับรู้สึกเป็นคนรู้สึกง่ายรู้สึกยากนะฮะกับกับความ น่าน่ากลัวในหนังครับ
ครับผมระดับความน่ากลัวของมันจะอยู่สักประมาณ คือมีมีจำกัดอายุไหมฮะอันเนี้ย
เอ่อคิดว่าพ่อแม่ควรจะพิจารณาเพราะว่าเห็นตัดเอ่ออย่างน้อยตัดคอตัดแขนตัดขาตัดตัวตัด ฉับฉับเลือด พุ่งมีมีพวกนี้อยู่ดังนั้นพ่อแม่ควรจะพิจารณานะฮะไม่ได้แนะนำให้ทุกคนดูนะครับเด็กๆควรจะรอสักนิด
อือฮึ
<laughs> นะครับผม
ครับผม
แต่ถามว่าจะโหดแบบเกินเหตุหรือเปล่าคงไม่ถึงขั้นนั้นที่แบบ
อือฮึ
ไส้ไหลทะลักออกมาคงคงไม่ถึงขั้นนั้นแต่แต่ก็แต่ก็มีอะไรให้สะดุ้งอยู่พอสมควรทีเดียว
อ่าๆไม่ได้มีเจตนาจะขายตรงนั้น อือฮึ ครับ
นะฮะ
ครบรส
ครบครับ
แน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นไปดูกันนะครับสำหรับผีห่าอโยธยานะครับ ถามวันนี้คุณชายพึงพอใจกับ สิ่งที่ตัวเองทำอยู่ในจุดไหน
ผมคิดว่าผมผมพอใจมากมากมากในสิ่งที่ผมทำนะฮะไม่เคยรู้สึกแย่กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตทั้งสิ่งที่ผิดพลาดและสิ่งที่ที่ทำแล้วรู้สึกประสบความสำเร็จมานะครับผมก็รู้สึกว่าทุกๆอย่างเป็นประสบการณ์ที่จะสอนให้เราทำงานให้ดียิ่งขึ้นได้ในอนาคตสอนให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนอื่นๆในอนาคตสอนให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นผมเชื่อว่าอย่างที่บอกค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ผมก็เชื่อว่าไอ้งานเหล่านั้นมันก็จะให้ค่ากับเราในเปลี่ยนแปลงเราไปเป็นคนที่ดีถ้าเรามองว่างานเป็นสิ่งที่ที่ช่วยขัดเกลาชีวิตเราได้
อืม
บางคนอาจจะพึ่งศาสนา บางคนอาจจะพึ่งเพื่อนสนิทมิตรสหายแต่สำหรับผมผมเชื่อว่าการทำงานไม่เคยโกหกเราเราทำอะไรไปผลของมันก็จะออกมาเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวเราได้
ครับผมอ่ะแอบถามสักนิดหนึ่งผีห่าอโยธยาเนี่ย ท่านมุ้ยดูหรือยังครับ
ได้ช่วยตั้งแต่ต้นได้ช่วยได้ช่วยตัดต่อนั่งอยู่ในห้องตัดด้วยกันแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็แบบว่า ว่า <coughs> ทำไมอดัมถึงอยากได้แบบนี้ทำไมพ่อช่วยตัดด้วยในระดับหนึ่งแต่ถ้าตัวเต็มอ่ะ
อืม
ยังไม่มีใครได้ดูณเวลานี้มีคนที่ได้ดูผีหาอยุธยาเต็มเต็มเรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มรวมเสียงรวมทุกอย่างเนี่ย ห้าคนหกคนเองครับแค่คนที่แลบที่ดูแลทุกอย่างซึ่งคนที่แลบก็ก็ไม่ได้ดูครบถ้วนพร้อมเสียงพร้อมอะไรก็มีคนเช็คแค่ สองสาม คนแล้วก็ทีมงานผม
ครับ
สองสาม คนกับผมแค่นี้เองจริงๆที่ยังได้ดู
ครับผม
เนี่ยภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงถึงจะได้ดูกันจริงๆ
อืม
ฮะ
ตื่นเต้นเลยมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากดูหนังเรื่องนี้ขึ้นมามากๆเลยนะฮะอ่ะฝากกันเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะฮะเข้าโรงภาพยนตร์กันไปดูหนังไทยเรื่องนี้กันนะครับให้คุณชายได้ฝากสักนิดหนึ่งแล้วกันเพราะจริงๆแล้วคุณชายทุกวันนี้เนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นวิทยากรด้วยมีรับเชิญไปบรรยายไปสอนไปหลากหลายเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ให้คุณชายได้ฝากอะไรกับหลายๆคนไม่ว่าจะในฐานะคนดูไม่ว่าจะในฐานะของใครที่มีความฝันหรือว่าชอบหรือแม้แต่เริ่มไม่แน่ใจว่าชอบไหมก่อนหน้านี้คิดว่าชอบพอฟังวันนี้คิดว่าไม่แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะให้ได้ฝากอะไรกับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ทุกๆอย่างที่เราทำอะฮะเราอยากให้ให้ตั้งคำถามแค่ว่าเราถามว่าเราสิ่งที่เราทำทุกวันนี้เราทำไปทำไมถ้าเรามีเหตุผลเพียงพอ ผมเชื่อว่าทุกๆอย่างที่เราทำมันก็สามารถที่จะเป็นเป็นเรื่องที่ดีหรือมันมันช่วยช่วยอะไรเราได้ในสักอย่างฮะมันทำให้วันของเรามันมัน complete is a one full day ฮะแบบเป็นวันเต็มๆเพียงแค่ถ้าเราไม่เคยตั้งคำถามเราทำไปโดยที่ไม่เราไม่รู้ด้วยซ้ำเพราะเด็กสมัยนี้ผมเชื่อว่าแบบหลายคนเขาเรียก drift along หรือว่าแบบ ไปเรื่อยอะอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ไม่เคยตั้งคำถามกับอะไรเลยซึ่งสิ่งที่ล้ำลึกที่สุดในโลกมาโดยตลอดคนที่เก่งที่สุดในโลกทุกๆคน เริ่มต้นจากการตั้งคำถามอย่างเช่นไอแซคนิวตัน อะคิมิดิส
อือฮึ
กาลิเลโอทุกคนเริ่มต้นจากการตั้งคำถามและถ้าเรามีคำถามที่ดีเนี่ย it leads to the good answer it leads to the good thing นะฮะมันมันมันนำไปสู่สิ่งที่ดีได้ด้วยฮะ
ครับนะฮะแล้วผมก็เชื่อว่าผู้ชายคนนี้เริ่มต้นจากการตั้งคำถาม และเขาตอบได้มาตั้งแต่ป หนึ่ง แล้วนะครับว่าเขาอยากเป็นอะไร และเขาก็ชัดเจนในสิ่งที่เขาได้คำตอบมาโดยตลอดจนถึงตอนนี้นะฮะแล้วก็จะมีผลงานดีๆออกมาให้เราได้ติดตามชมนะครับ และผมเชื่อว่าให้พวกเราได้ภาคภูมิใจกับหนังไทย ซึ่งผมเชื่อว่าคงจะโกอินเตอร์กันไปอีกหลายๆเรื่อง และนี่แหละครับคือแขกรับเชิญของเรานะครับกับ Celeb ที วี ในค่ำคืนวันนี้นะครับหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลหรือว่าคุณชายอดัมนั่นเองขอบคุณคุณชายนะครับ
ขอบคุณครับ
หมดเวลากันแล้วนะครับ อยู่ด้วยกันมา สอง วันเต็ม ๆ อย่างเข้มข้นแล้วเราได้รู้จักนะครับกับแง่มุมของแขกรับเชิญที่หมุนเวียนกันมาครับ วันนี้รู้จักกับคุณชายอดัมอย่างที่ไม่เคยได้มีโอกาสนั่งคุยกันเต็ม ๆ แบบนี้มาก่อนกันเลยด้วยนะครับ ติดตามนะครับว่าครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้าใครจะมาเป็นแขกรับเชิญใน Celeb ที วี ทาง Nation ที วี ของเรานะครับ รวมถึงการชมย้อนหลังนะครับ ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ คลิกตามนี้ได้เลยนะครับ ใครอยากดูว่าโอ้ยที่ผ่านมามีใครบ้าง เก็บตกได้ครบทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึง follow Instagram ของเรากันได้ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเช่นกัน Instagram ของอันด้วยขึ้นอยู่ที่หน้าจอเช่นกันนะครับ และเจอกันนะครับในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆสำหรับการถ่ายทำของเราด้วยนั่นก็คือ Classic Chair นะครับ โอ้โหเฟอร์นิเจอร์สวยมากนะฮะ ลองแวะมาดูกันได้นะครับ เป็นสถานที่ถ่ายทำของเราในทุกๆ สัปดาห์ คืนนี้ส่งทุกคนเข้านอนแล้ว ราตรีสวัสดิ์นะครับ
เติมเต็มในสิ่งที่ต้องการแล้วใช้ชีวิตให้สมบูรณ์แบบ
Camry, the new icon of elegance.
ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ผมก็เชื่อว่าไอ้งานเหล่านั้นมันก็จะให้ค่ากับเรา ได้เปลี่ยนแปลงเราไปเป็นคนที่ดี ถ้าเรามองว่างานเป็นสิ่งที่ที่ช่วยขัดเกลาชีวิตเราได้ การทำงานไม่เคยโกหกเรา เราทำอะไรไป ผลของมันก็จะออกมาเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวเราได้ฮะ
ติ๋ม น้อยอ่ะ
นู่นไง
อร่อยมีระดับกับกาแฟ Coffee Twenty One จากเนเจอร์กิฟต์
อิตาเลียน Travertino ถือว่าเป็นสินค้าที่โดดเด่นที่สุดของ Artifact Porcelain Tile ตัวหนึ่ง เป็นสินค้าใน Patent ของ มิสเตอร์ Caro เราสามารถพัฒนา product ที่ให้ความรู้สึกให้ผิวสัมผัสที่เหมือนหินทราเวอร์ทีนได้มากที่สุด แต่ในเวลาเดียวกันค่าความดูดซึมน้ำถือว่าต่ำที่สุด และที่สำคัญราคาถูกกว่าหินทราเวอร์ทีนถึงครึ่งหนึ่ง
ทุ่มเทกับงาน ก็ต้องให้รางวัลกับชีวิต เติมเต็มในสิ่งที่ต้องการ แล้วใช้ชีวิตให้สมบูรณ์แบบ
Camry, the new icon of elegance.